วันนี้วันที่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อย สามสิบ เป็นวันที่เล่านิทาน ให้บรรดาลูกหลานฟัง สำหรับนิทานที่เล่าให้ฟังนี้ ถ้ามีคนเขาถาม ว่าเป็นนิทานอะไร ก็ต้องตอบก็ว่าเป็นนิทานพุทธศาสตร์อิงประวัติศาสตร์ โดยสองศาสตร์ร่วมกัน เป็นนิทานพุทธศาสตร์ด้วย และก็อิงประวัติศาสตร์ สำหรับพุทธศาสตร์นั้นตรงเล่าเรื่องความฟังความเป็นมาตรง สำหรับ วิทยาศาสตร์ก็ไม่แน่นอนนัก เพราะว่าผู้เล่าให้ฟังไม่เคยเรียนวิทยาศาสตร์ และไม่มีความรู้เรื่องนี้มาก่อน ฉะนั้น ที่จะเล่าให้ฟังในเรื่องด้านวิทยาศาสตร์ก็ถือว่าเป็นการเดา หรือเล่าเป็นนิทานไม่ต้องการให้บุคคลใดจดจำไปไปปฏิบัติ แต่ถ้าบังเอิญจุดใดไปตรงกับวิทยาศาสตร์เข้า ก็ขอให้ทราบว่า นั่นเป็นการบังเอิญไม่ใช่มีความรู้ ตอนนี้ไปก็จะขอเล่าเรื่องราวของจุไร เด็กเล็ก ซึ่งมีอายุห้าห้าปีเศษเออขอโทษสี่ปีเศษย่างก็ห้าปี สำหรับในตอนนี้ จุไรมีความคล่องตัวในฌานสมาบัติมาก ตอนนี้ก็เพราะว่าอาศัยท่านแม่ เป็นฝ่ายอุปการะฝึกฝนให้ จนกระทั่งจุไรมีความชำนาญเป็นผู้มีจิตจิตทรงฌาน การที่เป็นผู้มีจิตทรงฌานนั้นจงทราบ ว่าจะทำอะไรก็ทำได้ทันที ต้องการรู้รู้ได้ทันที ต้องการไปไหนด้วยกำลังของฤทธิ์ก็ไปได้ทันที วิธีปฏิบัติของจุไรก็คือว่าเมื่อตื่นนอนใหม่ๆ เธอมีจิตใจเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ กราบพระด้วยความจริงใจด้วยความเคารพ หลังจากนั้นก็กำหนดจิต คิดว่าขึ้นที่ว่าความเลวทั้งสิบอย่างต้องไม่มีในเรา นั่นคือหนึ่งจิตคิดจะฆ่าและคิดจะทำร้ายร่างกายคนอื่นไม่มี สองจิตคิดลักขโมยของคนอื่นไม่มี สามจิตคิดจะแย่งคนรักของคนอื่นไม่มี นี่ทางกาย แต่ทางวาจามีสี่หนึ่งจิตคิดว่าจะพูดปดไม่มี สองคิดจะคิดพูดคำหยาบไปเส้นสะเทือนใจคนอื่นไม่มี แล้วก็จะพูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้แตกร้าวกันก็ไม่มี วาจาใดที่ไร้ประโยชน์จะคิดพูดอย่างนั้นก็ไม่มีไม่พูดด้วยไม่คิดด้วยนี่เป็นทางวาจา ด้านจิตใจเธอคุมได้สาม คือหนึ่งไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครมาเป็นของตน สองไม่คิดจะประทุษร้ายใคร และก็สามมีความเห็นตรงตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเธอชำระจิตใจดังนี้แล้วจิตผ่องแผ้ว ก็ตั้งอยู่ในความกตัญญูรู้คุณ คิดถึงคนผู้มีคุณมีบิดามารดาครูบาอาจารย์เป็นต้น นอกจากนั้นใครให้อะไรนิดหนึ่งหน่อยหนึ่งจะแนะนำสั่งสอนเธอก็จดจำตั้งใจคิดว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้เป็นผู้มีคุณ เราจะสนองคุณของท่านด้วยความดี เรื่องความกำลังใจของจุไลตั้งไว้อย่างนี้เป็นปกติตลอดวัน ตั้งไว้ตั้งแต่เช้าตรู่วันนี้ จนทั้งถึงเช้าตรู่วันพรุ่งนี้ก็หมายความว่าจิตใจเธอไม่ละความดีส่วนนี้นอกจากนั้นคำภาวนา คำภาวนาว่าพุทโธก็ดี สัมมาอรหังก็ดีนะมะพะทะก็ตาม หรือนโมทายะก็ตามตามที่เธอต้องการ เวลาจิตว่างจากกิจอื่นเธอภาวนาเป็นปกติ ขณะที่ภาวนาอยู่จิตก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง หรือภาพพระพุทธเจ้าแต่ที่เคยเห็นจิตไม่เคยวางเว้นจากการเห็นภาพ บางครั้งไม่ได้ภาวนา นั่งทำงานอยู่จิตก็จับภาพพระ เดินไปโรงเรียนและเดินไปทำงานไปธุระต่างๆจิตก็จับภาพพระขอพระเป็นที่พึ่ง เธอเห็นอย่างนี้เป็นปกติชื่อว่าเป็นผู้ทรงฌาน ฉะนั้นลูกหลานทุกคน พยายามทำจิตใจเหมือนจุไร จะได้เป็นผู้ทรงฌานถ้าเป็นผู้ทรงฌานแบบนี้ จะฝึกวิชาสามก็ดีอภิญญาหกก็ดีปริสมิทายานก็ดีสำเร็จทุกอย่างเพราะพื้นฐานเดิมมีอยู่แล้วแต่เป็นหลักฐานที่มีความสำคัญด้วย ก็รวมความว่าในตอนนี้เป็นตอนที่จุไร มีการคล่องตัวในการทรงฌาน ทรงฌานเป็นปกติคือจิตนึกเห็นภาพพระเป็นปกติ มาวันนั้นหลังจากกลับจากโรงเรียนแล้ว อาศัยความกตัญญูรู้คุณไปกราบบิดามารดา กล่าววาจาไพเราะบิดามารดาก็ให้พร คนที่มีความกตัญญูรู้คุณเป็นอย่างนี้ไปที่ไหนใครก็รักหลังจากนั้นรับทานอาหารตอนเย็น และก็ตักน้ำรดผักพรวนดินเพราะถือว่า ต้องการทำมาให้กินเป็นปกติของบุคคลจะต้องทำต้องช่วยบิดามารดาทำ พอเสร็จจากนั้นแล้วก็ทำการบ้านอาบน้ำเสร็จทำการบ้านเสร็จก็พักผ่อน ดูวิหลักวิชาความรู้ที่จะเรียนในวันพรุ่งนี้ตามสมควร ถึงเวลาใกล้จะนอนหรือเวลาจะประมาณหนึ่งชั่วโมง จุไรก็วางหนังสือลุกขึ้นบูชาพระ ตั้งใจสมาทานกรรมฐานตามที่แม่สอน หลังจากนั้นจิตก็จับภาพพระพุทธรูปหรือพระพุทธเจ้าก็ได้ตามใจชอบเรียกพระองค์ใดองค์หนึ่ง จิตจับก็เห็นภาพพระใสสะอาดเป็นประกายพรึก ตอนนั้นไปเธอก็คิดว่าโลกพระจันทร์ไปเที่ยวมาแล้ว ทีนี้เวลานี้ฝรั่งเขาไปเที่ยวโลกพระอังคารกัน โลกพระอังคารอยู่ที่ไหน เธอไม่รู้จัก ให้ใครก็ชี้ดูคนก็ชี้ไม่ถูกทุกคนก็บอกว่าไม่รู้จักโลกพระอังคาร ผู้ที่รู้จักจริงๆก็คือฝรั่ง ฉะนั้นเมื่อฝรั่งรู้ แต่คนไทยไม่รู้ หรืออาจจะมีคนรู้แต่เธอไม่ได้ถามคนรู้ ถามบิดามารดาท่านก็บอกว่าท่านไม่เคยไปไม่เคยศึกษาเรื่องนี้มาก่อน เธอหมดหวังในการที่จะรู้จักโลกพระอังคาร ก็นึกในใจว่าสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้า ไม่รู้นั้นไม่มีแม่เคยบอกว่าอย่างนั้น บอกว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นสัพพัญญู คำว่าสัพพัญญูแปลว่ารู้ทุกอย่าง หรือรู้ทั้งหมด เรื่องที่พระพุทธเจ้าไม่รู้ไม่มี เธอก็นึกถึงบารมีพระพุทธเจ้าคือนึกถึงพระพุทธเจ้านั่นเอง ขอให้มาโปรดสงเคราะห์ ก็ปรากฏที่ภาพพระที่เธอเห็น ก็แสดงมาว่าฉันคือพระพุทธเจ้า ตอนนี้ผู้ฟังก็ดีผู้อ่านก็ดี โปรดทราบว่าจะเป็นพุทธนิมิตไหนก็ตามให้เชื่อมั่นว่าคือนั่นคือพระ และภาพที่เห็นก็ไม่ใช่เป็นภาพอุปาทาน เป็นกำลังของจิตเป็นทิพย์คือสมาธิจิตสะอาด เธอก็กราบรูปนั้น ออกจากเอากายในออกจากกายเนื้อ รูปร่างขาวผ่องเนื้อเป็นแก้วเครื่องประดับแพรวพราวเหมือนกับเพชรทั้งตัวมีชฎามีรองเท้าเสร็จ เกินความว่าแต่งตัวเหมือนนางฟ้าชั้นสูง เข้าไปกราบรูปพระพุทธเจ้า ถามท่านว่าดาวพระอังคารอยู่ไหนเจ้าค่ะ แต่ก็ตอบว่าตามฉันมา หลังจากนั้นก็มีความรู้สึกว่าพระพุทธเจ้าท่านก้าวก้าวเดียวก็ถึงโลกพระอังคาร จุไลแม้แต่ตัวเล็กแต่ว่าการออกมาคราวนี้ตัวไม่เล็ก ออกจากร่างเป็นเด็กปรากฏว่าเป็นสาว ก้าวตามพระพุทธเจ้าเพียงก้าวเดียวก็ปรากฏ ถึงโลกพระอังคาร ตอนที่ถึงโลกพระอังคารก็ยืนอยู่ห่างๆก่อน ฟังคำแนะนำขององค์สมเด็จพระชินวร คือพระพุทธเจ้าตามภาพนั้นนะ แต่ก็บอกว่าโลกนี้คือโลกพระอังคาร เธอก็มองดูโลกพระอังคารเห็นไม่โตนัก แต่การไปร่างกายเป็นทิพย์ใหญ่โตกว่าโลกพระอังคาร อยู่ห่างท่านชี้ดูว่าโลกพระอังคารนี้มีสภาพกลม แต่ก็ไม่ใหญ่โตกว่าโลกมนุษย์เท่าไหร่นัก ความจริงใหญ่กว่าโลกมนุษย์แต่ใหญ่ไม่มาก ไม่เหมือนดาวโลกพฤหัสที่ใหญ่โตมากที่ยืนอยู่มันอยู่ข้างหน้าโน้นมองแล้วใหญ่โตมากอยู่ข้างหน้า แต่ว่าโลกพระอังคารนี้ดูให้ดี เห็นว่าข้างด้านบน ที่เรียกว่าด้านเหนือแต่ความจริงด้านบน โลกพระอังคารมีสภาพเหมือนลูกข่าง ตั้งอยู่ ตูดเป็นมุมแหลมนิดหน่อยคือว่าเป็นมุมเรียกว่ามุมเรียกว่าไม่กลมบ่องทีเดียว เป็นมุมแหลมแหลมนิดๆแต่ว่าด้านบนตั้นนิดหน่อยคล้ายๆกับโลก ลูกจันทร์ ผลไม้ในลูกจันทร์ ข้างบนแป้นๆหมายความมุมบนถูกตัดนิดหน่อย แต่ก็มีบริเวณกว้าง ตอนกลางรู้สึกว่าจะเป็นลุ่มลึกเป็นแอ่งลงไป ด้านล่างจะไปหาจุดกลางคือหมายว่ากลางโบ แต่ว่าตอนกลางหรือตอนด้านบนของโลกพระอังคารนี้ มองดูแล้วคล้ายๆจะมีน้ำแข็ง น้ำแข็งมีแน่ น้ำไหลก็พอมี ก็รวมความว่าโลกพระอังคารนี้มีความชุ่มชื่น จากน้ำ เห็นจะมากกว่าโลกพระจันทร์ โลกพระจันทร์กลมบ่องมองแล้วไม่เห็นน้ำชัด มีเหมือนกันความชุ่มชื้นมี แต่จะมีทะเลและมีแม่น้ำก็ไม่ทราบ เธอบอกว่าไปเธอไม่ได้สนใจ แต่ว่าในนิทานเรื่องนี้ก็ไม่ได้สนใจเรื่องนั้นสนใจเรื่องที่นักวิทยาศาสตร์เขายังไม่พูด เรื่องโลกร่างโลกพระอังคารก็ดี ความแกร่งของโลกพระอังคารแกร่งกว่าโลกมนุษย์และแกร่งกว่าโลกพระจันทร์ มีความรู้สึกเหมือนหินแข็งจัด แต่มองลงไปจริงๆโลกพระอังคารนี้มีพิษมีสงมาก เพราะว่าแต่ละจุดของโลกพระอังคาร มีรังสีพวยพุ่งเข้ามาตลอดทั้งโลก บางจุด ที่มีกำมะถันมาก ก็มีสภาพเป็นไฟเนี่ยไอขึ้นสูง และก็เป็นโคลนเดือด ก็แสดงว่าภายในโลกพระอังคารนี้มีน้ำ ก็เห็นโคลนเดือด มองมองดูแล้วก็แค่ไปนิวซีแลนด์ คือในประเทศนิวซีแลนด์ก็มีโคลนเดือด มองในโลกพระอังคารก็มีโคลนเดือด แต่เปรียบเทียบกับนิวซีแลนด์รู้สึกว่าโลกพระอังคารจะเดือดมากกว่า กระแสความร้อนหรือไฟพวยพุ่งก็สูงกว่า กระแสน้ำที่พุ่งกันมามีบริเวณกว้างกว่าและก็สูงกว่ามาก จังหวะที่จะลอยลงมีน้อย ลอยลงมาลอยลงมานิดหน่อยก็พุ่งขึ้นไปนั่นแสดงว่าภายในโลกพระอังคารนี้มีความร้อนมาก มองทั่วๆไปนะ ตอนนี้เธอก็มายืนอยู่กลางโลกอังคารเป็นบุ๋มบุ๋ม ขึ้นไปโลกอังคารแล้วมองดูทั่วๆไป มีสภาพแกร่งมากเป็นหินแข็งแข็งก็โลกพระจันทร์มาก แต่ความรู้สึกอย่างหนึ่งมีอยู่ ว่าโลกสองโลกรู้สึกว่าจนจริงๆคือโลกพระจันทร์ก็ดีโลกพระอังคารก็ดี จนสิ่งที่มีชีวิต จนต้นไม้ จนผู้คนทั้งหลายจนบ้านจนเรือน เพราะการปรากฏว่าโลกสองโลกนี้เป็นโลกหัวโล้นทั้งหมด สิ่งที่มีชีวิตจะมีและไม่มีก็ไม่ทราบ มองไปทั่วโลกก็ยังไม่มองเห็นสิ่งที่มีชีวิต นี่ถ้าหากว่าคนฟังและคนอ่าน จะถามว่าตัวนิดหนึ่งยืนจุดเดียวจะเห็นโลกทั้งโลกได้ยังไง ก็โปรดทราบว่านิทานเนี่ย ไม่ใช่เรื่องจริง นิทานในกล่าวถึงความเป็นทิพย์ ร่างกายของความเป็นทิพย์มันใหญ่โตมาก สายตาที่เป็นทิพย์ก็ยาวมาก สามารถเห็นโลกทั้งโลกได้ทันทีทันใด มองไปด้วยตาเป็นทิพย์เธอก็เห็นสิ่งที่มีชีวิต มองไปทีดูทะเลและแม่น้ำ ก็นึกแปลกใจ ว่าแม่น้ำก็ดีทะเลก็อยู่อยู่ตอนต่ำของโลกแรงคาน แต่น้ำก็ยังติดโลกไม่น้ำไม่ยักหล่นลงมาข้างล่าง มันน่าจะหกมาหมดแต่น้ำก็ไม่หกมีน้ำใสสะอาด แล้วก็รู้สึกว่า ใหญ่โตมาก กระแสทานน้ำจากแม่น้ำก็มีมาก เพื่อความว่าเบื้องล่างของโลกร่างคารมีแม่น้ำมีทะเล แต่ก็จะมีปลาและไม่ไม่สนใจ ย้อนกลับมาที่เดิม มองดูไปรอบๆ ว่าโลกร่างคารนั้นมีอะไรน่าดูบ้าง มองดูจุดที่เท้ายืนอยู่ ก็ปรากฏว่าจุดนี้มีน้ำแข็งหนา เพราะเป็นบริเวณกว้างมาก แสดงว่าด้านนี้หนาวจัด แต่การมาอยู่ที่นั่นไม่รู้สึกว่าหนาว เพราะไม่ได้เอาเนื้อไม่ได้กระดูกไม่ได้เอาหนังไป เอาแต่ร่างกายที่เป็นลมไปคือกายทิพย์ หนาวก็ไม่เป็น มองดูไปดูอีกทีหนึ่ง ว่าจุดไหนของโลกแรงขานจะมีประโยชน์กับการชมบ้าง ใช้จิตใจสะอาดลงไปนิดหนึ่ง นึกถึงบารมีพระเจ้าเป็นสำคัญ ว่าสิ่งใดที่ปรากฏที่นี้นั้นที่มีอยู่ขอปรากฏชัดเจนแจ่มใส เมื่ออธิษฐานถึงบารมีองค์สมเด็จพระจอมไตรอย่างนี้ก็ปรากฏจิตใสขึ้น มองทุกอย่างชัด เธอก็ทราบว่าโลกแร่คาน มีรังสีมาก คือมีไอขึ้นทั่วทุกทิศไอประเภทนี้จะมองในตาเปล่าไม่เห็นไม่เหมือนไอน้ำร้อน น้ำที่ต้มเดือดหรือไอเกิดขึ้นเราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ไอประเภทนี้พุ่งออกจากโลกแรงคารทั่วตัว แต่ว่ามองด้วยตาเนื้อไม่เห็น ถ้าตาทิพย์หยาบก็ไม่เห็น ตาที่ฐานซ้ำอีกทีขอบารมีพระพุทธเจ้าเห็นชัดเจนมาก ก็นึกในใจว่ารังสีนี้มากอย่างนี้ จุดไหนที่มีความสำคัญอย่างไหน จะมีประโยชน์อะไรบ้าง เธอก็มองไป จุดหนึ่งเห็นเป็นหินสีขาวสะอาด แล้วขาวอย่างหินไม่ใช่ขาวอย่างแก้ว ในบริเวณหินขาวสะอาดที่เบื้องหน้ายัง ลึกลงไปข้างล่าง ปรากฏว่าเป็นหินสีดำ มีบริเวณกว้างมาก และก็ลึกมากจำนวนมากเหลือเกิน หินประเภทนี้เป็นแร่ความจริงไม่ใช่หินแล้วข้างล่างมันเป็นแร่ ด้วยหินประเดี๋ยวจะเข้าใจผิด พวกเราก็เข้าใจว่าเป็นหินเหมือนกันคือว่าเป็นแร่แร่ประเภทนี้มีความแข็ง ถ้าจัดว่าเป็นเหล็กก็เป็นเหล็กที่แข็งมาก ทนต่อการเสียดสีทนต่อความร้อน ทนต่อการกระทบกระทั่ง แล้วก็ดำเป็นมันแป๊บ รู้สึกว่าคล้ายๆจะเป็นแร่เหล็กไหลแต่ไม่ใช่เหล็กไหลแต่แข็งจัด ความรู้สึกจากความเป็นทิพย์ของจุไล อาศัยบารมีพระพุทธเจ้าเป็นพื้นฐาน ก็ทราบว่าแร่ประเภทนี้ ที่ในโลกมนุษย์ไม่มี ที่จะเป็นแร่หินที่มีความแข็งแกร่งแข็งแกร่งอย่างนี้ไม่มี ถ้ามนุษย์ได้ไป จะมีประโยชน์ใหญ่จากการสร้างจรวด และผ่านอากาศผ่านรังสีต่างๆจะมีประโยชน์มาก แต่ว่าอันตรายของรังสีในตอนนี้ไม่มากนัก ตอนนี้เพราะอะไรเพราะว่า ถ้ามนุษย์จะพึงไป แต่ว่าถ้าไปตัวเปล่าอย่างไม่มีความรู้ไม่มีการป้องกันรังสี นั่นก็หมายความว่าตายแน่ แต่จะค่อยๆตายช้าๆเข้าเข้าไประยะแรกจะเกิดความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่ง นั่นคือเพลีย เลือดจะค่อยๆแห้งไปทีละน้อยละน้อยอากาศหายใจจะไม่พอ ในที่สุดก็ไม่สามารถจะกระดิกกระเดี้ยตัวได้ตาย ฉะนั้นผู้ที่จะไปที่นี้ได้ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีความรู้มีความสามารถ และก็มีทางป้องกันรังสีได้ เรื่องวิทยาศาสตร์ไม่ขอพูดมากเพราะไม่มีความรู้ หลังจากนั้นเธอขอบารมีองค์สมเด็จพระจอมไตรดูต่อไปแล้วก็อยากไปโดยไม่ต้องเดิน ไปด้วยกายทิพย์ไม่ต้องเดินไกลแสนไกลยังไงปั๊บเดียวก็ถึง ก้าวออกไปทางด้านถ้าเทียบกับมนุษย์โลกทางด้านทิศตะวันตก เทียบกับเมืองมนุษย์นะโลกมนุษย์ ในด้านทิศตะวันตกนี้ไกลจากบริเวณนั้น ถ้าเปรียบเทียบกับมนุษย์คือหมดขอบเขตของแร่เหล็ก ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบไมล์ ไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือนิดๆตอนนี้เห็นดินสีแดง แต่แดงคล้ายๆกับดินสุก ไม่ใช่แดงสีเลือดนก มองลงไปแล้วในที่นี้มีทองแดงมาก ทองแดงเป็นทองธรรมชาติ เกิดจากแร่ชนิดหนึ่ง ที่สัมผัสกับกระแสดินกินกันแล้วกลายเป็นทองแดง ทองแดงก็มีสภาพสวยสดงดงามมากสีสวยมากบริเวณก็กว้าง ตอนนี้ขยับขึ้นไปทางทิศเหนือ เห็นสิ่งขาวโพลนอยู่ข้างหน้า สิ่งขาวโพลนเป็นประกายพรึกแต่เป็นประกายแวบๆเหมือนกับเหมือนกับเหล็กขาวที่สะอาด มองดูแล้วคิดว่าเป็นสังกะสี แต่ความจริงไม่ใช่ มองไปทีรู้สึกก็เป็นทองขาว ทองขาวในโลกพระอังคารนี้ มีปริมาณมาก และก็ไม่เคยถูกทำลายทุกอย่างที่ผ่านมาไม่มีร่องรอยการถูกทำลาย น่าเสียดายที่คนในโลกมนุษย์ ไม่ว่าโลกสีชมพูไม่เรื่องโลกชมพู ถ้ามาในที่ไม่ได้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้คงจะขุดถูกขุดแบ่งลงไปมาก โดยบริเวณทองขาวรู้สึกสวยมีความแข็งมากบริเวณลึก มองไปแล้วก็รู้สึกว่าเป็นของธรรมดาธรรมดา เมื่อจิตใจเป็นทิพย์ร่างกายเป็นทิพย์ก็ไม่อยากได้อะไร เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของหยาบ ด้านเหนือมาทางใกล้ค่อนๆทิศตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงนี้รู้สึกว่ามีตะกั่วมีสภาพปกติมาก และก็มีรังสีขึ้นสูงมาก รังสีขึ้นเข้มข้นหนาจัด มีกำลังแรงสูง เป็นบริเวณลานตะกั่วลานใหญ่แล้วก็ลึกมาก มีความรู้สึกว่าที่ไหนมีตะกั่ว ในโลกมนุษย์ก็ถือว่าที่นั่นมียูเรเนียม แร่ยูเรเนียม ไอ้ยูเรเนียมมันแปลว่าอะไรเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน พูดตามเขาพูด ก็ถือว่าที่ไหนมีตะกั่ว ที่นั่นก็มีแร่ที่มีรังสีร้อนจัด ร้อนจัดหรือว่าเย็นจัดก็ตามเถอะ มีรังสีร้อนจัดก็แล้วกัน สามารถเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างให้มอดไฟไปได้ในพริบตาเดียว คือว่ารังสีของแร่ประเภทนี้มองไปทีเห็นแร่ก้อนใหญ่ และมีปริมาณมากเปอร์เซ็นต์สูง ถ้าจะเทียบกับโลกมนุษย์ที่จุไลอยู่ ก็รู้สึกว่าถ้าโลกมนุษย์ ยูเรเนียมและแร่ประเภทนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับโลกร่างกายก็ต้องเป็นสองสามพันเปอร์เซ็นต์ มีความแกร่งมีความแรงมาก แต่มานึกถึงองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเมื่อพระองค์ทรงปรากฏ สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสว่าเขาไม่เรียกนี้แร่ยูเรเนียม ถือว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันคนไทยพูดภาษาไทย ถือว่าเป็นแร่ที่มีกำลังรังรังสีสูงมาก และก็เก่งในการขับเคลื่อน ถ้าใช้เป็นเชื้อเพลิง และเป็นกำลังการขับเคลื่อนของยานพาหนะ จะมีความเร็วสูงกว่าการใช้น้ำมัน ที่ชาวโลกมนุษย์ใช้กันหลายพันเท่า คือว่ามีความแรงและมีความเร็วสูงกว่าหลายพันเท่า แต่ว่าผู้นำไปใช้ต้องฉลาด ได้รู้จักกัดรู้รู้จักกักรู้จักลดกำลัง ของแร่ประเภทนี้ ใช้กำลังตามสมควร แร่ประเภทนี้มองดูผิวผิว ผิวภายนอก รู้สึกว่าเป็นผิวขาวขาวมัวมัว ก้อนก็ไม่ใหญ่โตนัก ก้อนเล็กก็มีก้อนใหญ่ก็มี แต่เสียงท่านบอกว่าแก้วประเภทนี้ที่นำท่านนำไปสกัด เรียกว่าไล่เขี่ยให้หมด จะเป็นแก้วที่มีสีใสจัดเหมือนกับแก้วเหมือนกับแว่นตา ใสมากเป็นพิเศษ แร่ประเภทนี้ในจักรวาลมนุษย์คือโลกชมพูยังไม่มี คำว่าโลกชมพูหมายความโลกมนุษย์ที่เราอยู่วันนี้ยังไม่มี มีกำลังสูงมาก ปริมาณก็สูงจัดมีปริมาณเยอะ ในที่สุดก็มองไปมองมาปริมาณของแร่ประเภทนี้ ปรากฏว่ามีเป็นจุดๆของโลกร่างคาร ไม่ได้มีจุดเดียวทองแดงก็เหมือนกัน ทองขาวก็เหมือนกัน และก็เงินก็เหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ได้มีเฉพาะจุดใดจุดหนึ่งที่เพราะมีมากหลายหลายจุดมองดูทั่วโลกมีเยอะ อย่างนี้ถ้าฝรั่งไปได้ สามารถเอาทรัพย์สินที่มีค่ามหาศาลมาใช้ได้มากไม่ขาดทุน เธอจะลงทุนสักกี่ล้านล้านเหรียญไม่สำคัญ ไม่ขาดทุนแน่ ก็รวมความว่าเดินดูทั่วๆก็สนใจแร่ประเภทนี้มาก คิดว่ายวดยานต่างๆในประเทศของเรา เราต้องซื้อน้ำมันเขาใช้สตังก็ไม่ค่อยมี ซื้อทีก็เสียสตังไปมาก และก็ต้องซื้อกันเรื่อยๆน้ำมันในประเทศเราก็ขึ้นมายังไม่พอใช้ สมมติว่าถ้าได้แร่ประเภทนี้ไป ใช้กับยวดยานพาหนะก็จะเกิดประโยชน์มาก เธอก็นึกถามองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคความจริงนึกในใจ ก็เห็นภาพถามภาพตั้งแต่เกินกันการรบกวนอยากจะทราบตามความจริง แม่แร่ประเภทนี้สมมติว่าได้ไปสักหนึ่งกิโล นับน้ำหนักหนึ่งกิโลในประเทศไทย ในโลกมนุษย์ธรรมดา เป็นแร่ที่สกัดแล้ว มีแน่แร่ล้วนไม่มีขี้ ใช้เป็นพลังพลังขับเคลื่อน หนึ่งกิโลนี่จะใช้ได้กี่ชั่วโมง ก็มีความรู้สึกว่ามีเสียงตอบเสียงที่ไพเราะนิ่มนวล ไม่ใหญ่ไม่เล็กมีกังวานไพเราะมาก ก็ตอบว่าได้ได้ไปหนึ่งกิโล เป็นแร่ที่สำเร็จรูปแล้วจะใช้กำลังขับเคลื่อนใช้เวลานาน เกินกว่าสามสิบปี สามสิบปีนี่ยังไม่หมด กำลังจะลดไปยังไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ไปถึงหกสิบปีก็ยังไม่หมด ถ้าจะหมดจริงๆกำลังของมันจะต้องใช้ประมาณแปดสิบปีเศษ ถ้าจะกำลังขับเคลื่อนจะใช้เร็วมากมองไปดูอีกที ก็รู้สึกว่าแร่ประเภทนี้มีรอยถกขุด เดินไปแล้วมีรอยถกขุดรอยโบลงไปเหมือนกับสิ่งใดที่ต้องถูกขุดขึ้นมา มองไปรอบๆบริเวณ เห็นมีสภาพเหมือนเป็นในว่าโรงงานเล็กๆอยู่ที่นั่น มีเครื่องมือที่เป็นเหล็ก มีความแข็ง วางเรียงรายอยู่มากมาย เธอก็สงสัย ว่าเครื่องมือทั้งหลายเหล่านี้มีได้ยังไงทั้งทั้งที่โลกนี้ไม่มีมนุษย์อรบรรดาลูกหลานทุกคนโปรดทราบ